สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lightkung และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Goose Goose Duck ใน part ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้แล้ว หลังจากที่ห่างหายจากการเล่น Goose Goose Duck กันไปนานนะครับ บอกได้เลยว่า part นี้เนี่ยมีแต่ความมั่วซั่วความฮาและความ what the fuck กันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็เราอย่าเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า
จบเลยกูกำลังแบบกำลังมาดีๆโดนสมาพันธ์เจไดมาจากไหนไม่รู้หวยลงที่กูก็จบเลย
สมาพันธ์เจได <laughs> ตรงประเด็น
ไป สับปะโอ เก๋ตัวจริงเหรอแอด ตึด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  ฮัลโหล
โอ้
ว่าไงพี่
พี่เป็นมูนไนท์
มูนไนท์
ใช่
มูนไนท์
พี่มีพลัง
โอ้สุดยอด เอาอะมูนไนท์ว่ะ
พี่คือมูนไนท์
พี่ทำอะไรนะ
อะไรครับ
ทำไมผมรู้สึกแบบว่าอาจจะมีการฆ่าล้างกันข้างบนเมื่อกี้ <laughs> หลังจากที่เขาว่ามูนไนท์
What the hell
ไม่มี
เอารู้ป่ะตอนนี้ Instinction กูกำลังบอกว่ามึงแม่งปั่นป่วนว่ะมึงไปนอนในกองไฟสักหน่อยไหม
แต่ก็ดีนะผมน่าจะแบบจะรู้สึกปั่นป่วน
ดูร้ายจัง
เฮ้ย
สงสัยผมทำงานบริการมาเยอะเกินช่วงนี้
อาเกรคืออยู่มากๆตาที่
บอกว่าตาที่โดโดออกอ่ะ
เออวะมีสิทธิ์นะ
ตาที่
กูเกี้ยวกาดกูทำ quest อยู่กูไม่ไปถึง quest สักทีอีดอยไปนอนไปไปนอนไปนอน
ทำไมมันมูนไนท์น้ำพุทำไมนายมูนไนท์ฉันงงมาก
มูนไน ท์
เกิดอะไรขึ้น
มูนไนท์กูไม่รู้
พี่มีพลัง
ไปนอนไปนอน
เป็นนานแล้วแอะ
เรียบร้อยนั่ง นั่งยาง
เมื่อกี้อะไรกันขึ้นวะ
ไม่รู้อะ
ไป ไปนอน
มันเกิดอะไรขึ้นวะ What the hell
ทำไมพี่ใจร้ายกับเขาอย่างนั้นนะ
โคตรโหด
คือพี่จะทำ quest เว้ย
ทำไมทำกัน
พี่จะทำ quest แล้วมันยุ่งกับพี่พี่จะทำ quest ไปตาย
แม่งโคตรจี้เลย ดูลาดเราไว้หน่อยเดี๋ยวพี่ลากไปเก็บ เฮียละเฮีย
พี่ภูพี่ภู
อะไรวะ สุดยอด
เฮีย
อะไรวะ
ได้ไงวะ
พี่อุตส่าห์มีพลัง
ทำไมผมไปนอนได้
หงุดหงิดไปนอน
อุตส่าห์ให้คำใบ้มาแล้วว่ามูนไนท์
รำคาญไปนอน
พี่ไม่ได้เป็น
พี่เพชรเป็นสารเตี้ยใช่ไหม
พี่เป็นผู้ล้างแค้น
อ๋อ
บอกเลยว่า
ผู้ล้างแค้นไงพอก็พอเข้าใจแหละพอเข้าใจหมายถึงอะไรแหละ
พอจะเป็นโดโด้เองพี่
แล้วจังหวะ
ถึงว่าจะ
อุตส่าห์จะลองเล่นแบบ
จะเป็น
แล้วจังหวะ
อุตส่าห์จะลองเล่นแบบวงแบบไวๆดูซิว่าเราจะรอดไหม
เลยวิ่งฝั่งหนึ่งมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
แม่งแล้วแบบ แล้วคือแบบไม้แม่งเดินมาเห็นตอนที่ไอ้กูกำลังลากศพพอดีอะแบบชิบหายแล้วต้องรีบฆ่า
พูดเป็นนี่เหรอเป็นสับเปลือเหรอ
ใช่พี่
ผมเป็นคนฆ่าเจ๊พลอยแล้วพี่ภูก็ลากไปเก็บ
ใช่
เราทำงานกันเป็นทีม
กำลังจะลากไปซ่อนในเต็นท์เลยไม้เดินมาชิบหายแล้วรีบทิ้ง
แม่งเกิดมาทีเดียวเจอเป็ดสองตัว เกิดทีนึงปั๊บกำลังจะทำ quest เจอเป็ดสองตัวโอ้ยชีวิตกูจบแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่เพชรเราลืมบุคคลคนนี้ไปได้ยังไงวะ
ใครอะ
สกาย
เฮ้ย
อ๋อมันเอาเบี้ยนอยู่นะตามมันมาเลยเร็ว
เฮ้ยตามไปตามสกายมาทุกคนสแปมมาสกายเลยสแปมเรียกมันมาเลย
พลอยตามพัดด้วยพลอย
หนูตามมันไปแล้วพี่มันไปหาแล้วเนี่ย เราต้องสแปมพี่
ยังไงสแปมแล้วสแปมมาแล้วในแชท
เนี่ยเราลืมมันไปสนิทเลยเนี่ย
ไปตามไปพัดมาด้วย
เออตามมาให้หมดเลย
ก็คนไม่จำเป็นก็ต้อง
เดินจากไป
สกาย
เรียกร้องอะไรขนาดนั้นผมไม่รู้อะ
เอ้ยมาแล้ว
ผมไม่จำเป็น
อะไรวะ
มาแล้วเปิดไฟคุย
เพราะผมไม่จำเป็นผมเลยโดนใช่ไหม
สกายมึงมาเลยเป็ดกู
พี่กาย
มา
ทำไมคนหาย
เข้ากูคือดักเดือน
เข้ากูดักมาเลย
ยังไม่ได้โหลดเลยเพื่อน
โหลดมา
ตอนนี้เลย
มึงวันหนึ่งวันนี้เลยมึงทิ้งเอาเบียนมาเลย
เดี๋ยวกูโหลดก่อน
โอเครีบโหลดรีบมาสกาย กูรักมึงมากเลยเพื่อน
มึงอยู่มารักก็ตอนมึงเล่นกูดักเนี่ยนะ
เออกูรักมึงมากเลยกูรักมึงทุกตอนเลยเว้ย
จะพลอยเสียง
อะไรก็รักทุกตอนวะ
เออกูรักมึงตลอดแหละ
เสียงไมค์เธอยังออกนี่อยู่
แล้วฉากตะกี้แม่งอย่างฮาเลยเว้ย
กูอยู่ได้อย่าง4 ทุ่มตามมาแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
แม่งแบบ
เมื่อกี้โคตรของดีเลย
เออแม่งโคตรของดี
คนหนึ่งฆ่าอีกคนหนึ่งลากไปเก็บโอ้โห
กำลังค่อยๆลาก
ทีม
ตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งเพลงมันเป็น mimic หรือเปล่ายังไม่รีบฆ่าแล้วดูก่อนสรุปมันเชือดจริงแล้วก็เอาโอเคแล้วก็ลากค่อยๆลากไปสักพักไอ้บลักไอ้ไม้บลักแม่งเดินมาชิบหายแล้วเห็นไม่
แล้วเมื่อกี้คิดว่ารอดแล้ววิ่งหนีพี่เพชรมาแล้วแบบเอ้ยพี่ภูอยู่วิ่งไปหาพี่ภูปั๊บตายเลย
เออ
นี่เสือป่าจระเข้
คือ พี่ทำอะไรไม่ได้พี่เป็นมูนไนท์
อ๋อ
ก็เห็นพี่วิ่งตามมาเราก็นึกว่าพี่เป็นนะแล้วพี่วิ่งติดมาเลย
คือพี่ตามใครไม่ได้เลยอ่ะ คือพี่ตามใครหนีหมดเลยอ่ะคืออะไรวะ
โอ้โหพี่3-4 รอบแรกอะ
เครดิตพี่ เครดิตพี่แม่งมันถูกบูบี้หมดแล้วพี่
แจ็ค
แจ็คคือใครวะ
แจ็คคือใคร
แจ็คคือใครวะ
เจ๊ก ไอ้จักริดไง
อ๋อ
จักริด
เจ๊กว่าอ๋อจัก
อ๋อจัก
จัก
ใครไปบอกเจ๊กวะ
จัก
เป็นเจ๊กว่าชอบชื่อชอบแบบแนวสกายมาป้าสรุปกูไม่เปิดดิตอะ
สกายโหลดอยู่สกายโหลด
พี่กายบอกโหลดอยู่
อีกสักรอบไหมเรารอสกายเข้ามามันจะพักเลยถ้าอัปเดต
โอเคได้
โดนแน่
แต่โคตร
ตัวเขียวๆโดน
ชิบหาย เอ้ยอย่า
เมื่อกี้ทำอะไรไว้เราเอ๊ะ
เอ้ยอะไร
ไว้เรา
เป็นงาน
เอ้ย
ไม่มันเป็นงาน มันเป็นแค่งาน
เมื่อกี้ทำอะไรไว้เราอะ
อย่า สัตว์กันดิ
ไอ้เหี้ยปิดฝาไอ้เหี้ยนี่ทิ้งไปเลยได้ไหม
ใครกดอีกแล้ว มีคนอยากไปนอนพักผ่อนไว
ทำไมมันเร็วอย่างเกิดอะไรขึ้นพวก
ๆมีคนอยากไปนอนพักผ่อนไวๆใช่ไหม
ไปนอนพักผ่อนแต่กูรำคาญกูหงุดหงิดกูเกลียดกาดมึงไปนอน
เฮ้ยใจเย็นๆนะ เผื่อโดโด้มันออกนะ
อีเหี้ย
ช่างแม่งพี่
อีเหี้ยมึงอย่าเพิ่งหงุดหงิดกูไอ้แจ้มึงฟังกูก่อน
ให้จำไงได้พูดก่อนครับ
ไม่รอแล้วไม่อยากฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น
มึงอย่าเพิ่งนั่งยางกูโอเค
ขอมาเลย
เดี๋ยวมึงที่อะไรกัน
พี่ข้ามพุ
เรียบร้อย
พี่กดข้ามพี่ skip
กูจะบอกว่าหมายมันก็จะเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย มีกูดักมาทีต้องเรียกเพื่อนกันมาเลยเหรอ่ะ
ฮะเออใช่
เรียกพัดเด้อ
เรียกกันอยู่เนี่ยกำลังเรียกกันตามกันมาอยู่
เออกูจะแทง4 ทุ่มอะถ้าเกิดจะเอาหลังจากนั้นก็หลังเที่ยงคืนอ่ะ
เออหลังเที่ยงคืนไม่น่าได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มึงรีบมาเลยสกาย
กำลังโหลดอยู่2 นาทีผมเวลาแป๊บหนึง
ได้เลย
เกมไปเล็กนิดเดียว ตอนนี้เล่นเล่นอยู่ปะหรือว่ายังไง
พลอยก็ แอนไม่รู้แอนรู้สึกว่าไม่รู้แต่ว่า
เล่นเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
เหลือไมค์กับแอนแล้วก็มีมิอีที่
น้องอยู่ที่ไอ้นั้น
อยากรู้อะไรไหมอยากรู้อะไรไหมเจ๊พลอยเจ๊พลอยขอบอกเลยหน่อย ทำไมเธอเป็นคนเสียงสูงจังเลยอะ
ใช่ทำไมเสียงสูงจังเลยจ้าเนี่ย
กูตั้งใจ
ร้องเพลงช้างให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงให้หน่อย
ร้องเพลงช้างให้ฟังหน่อย
หนูเกลียดพี่ค่ะ
ร้องหน่อยร้องหน่อยร้องหน่อยเร็วเจ๊พลอย
เกลียดมึงกูไปเลยไอ้ก็ให้มึงคนแรกเลยมึงไปอยู่นิ่งๆไปนอนไป
เออโหวตเลยพี่โหวตแล้วพี่โหวตแล้วแอนน่ะโหวตแล้ว ไปแอน
เอาผมไปนอน
ไปนอน
ผมไปนอนไปนอนนะไปนอน
ไปนอน
ไปนอน
แอนไปนอน
ไปนอน
ไปนอนเลย
อ้าว
เออโอ้ เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
แล้วทำไมไปออก เขาได้ไงเนี่ย
Welcome Welcome
โอเค เล่นจบแล้วบอกแล้วกันเข้าเกมแล้ว
แล้ว ทำอะไรไว้เราอะทำอะไรไว้
ทำอะไรฮะ โอ้แม่งไอ้เหี้ยสั่นกระดิ่งนี่กูโดนนั่งยางเลยไอ้สัตว์ โอ้ย
แม่ทำ quest ผียืน
แม่งเอ้ย
เนี่ยไอช็อตเมื่อกี้เลยช็อตนี้เลยไอช็อตห้องตรงนี้เลย ไอเราก็แบบวิ่งหนีพี่เพชรมาแบบเอ้ยพี่เพชรค้าเปล่าวะวิ่งมาเอ้ยพี่ผูผึบ
ฉัวเข้าไป แย่มากเลยเอ้ย เอ้าปะโถ
แล้วคือประเด็นอะเห็นตัวแค่แวบเดียวแล้วก็ตายเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่ง อีเจแม่งแย่มาก อยู่ดีๆส่งกูไปนั่งยางซะแล้ว
เรายืนตรงกระดิ่งกันหมดแล้ว
โคตรแย่เลย อ่ะ
What?
อ่ะ
โคตรโหด
ไอ้
ว่าแล้วเชียว
สวย
อีเจอีสัตว์
What the fuck
พี่เพชร
น่าจะฆ่าพลอย
เฮียพี่ผมเพิ่งฆ่าพี่ไปรอบเดียวพี่ผมก็ผมไปสี่รอบมากันหนึ่งสี่แล้วกันเดี๋ยวเจอ
ผมว่าผมคิดแล้วแหละจริงๆว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ว่าพี่เพชรจะมาใส่เสียงสูงให้กับเจ๊พลอยหรือเปล่าตอนแรกก็นั่งคิดอยู่ว่า
ไม่
พี่เพชรอาจจะเป็นปาร์ตี้
ปกติ
ไม่รู้อ่ะสุ่ม
มาเลยสกายจอยเข้ามาเลย
ไม่คือบักบักขอโทษจริงๆอะจะโหวตแอนตั้งแต่แรกเลยแต่ประเด็นคือตามันอยู่ที่บักบักแล้วมือคือไปบักบักแต่ว่าปากอยู่ที่แอนก็คือ
นี่สกายส่งโค้ดใหม่แล้ว
งง
ไม่รู้ครับ
ปิดไมค์
งงว่าเกิดอะไรขึ้นไม่กดเมื่อกี้เราอุตส่าห์กด อะไรนะกดชนะสูตรอะทำไมมันไม่เห็นขึ้นเลย
พี่ไม้นะพี่ไม้
แม่งอะไรวะกูแม่งอะไรวะกูแม่งแบบนี้หนีรอดจากไม้มาได้มาตัดกระดิ่งอยู่ดีๆมึงก็โยนกูเข้ากองไฟเจ๊มันหมายความว่ายังไงวะ
อันนั้น
เกิดคู่กับพี่ภูเลยประเด็น
กูหงุดหงิดกูหงุดหงิดอีเหี้ย
ไม่ได้เกิดคู่กับพี่ภูเลย
แม่ง
รู้ว่ารอบนี้ใครเข้ามาพี่ต่อยหมดอ่ะพี่ต่อยหมด
เรียบร้อย
พี่เพชรปานีพลอยมาพี่เพชรมา
นี่เจ๊มึงจำไว้เลยมึง
กูหงุดหงิด
ผมเห็นเจ๊พลอยเปิดไงแล้วก็เลยเอาผมลองตามน้ำหน่อยว่าเป็นไงปรากฏว่าน้ำพุโดนจริง
ฉันรำคาญ
เราไม่ได้ตั้งใจนะ
ไปนอนซะไปนอนกันให้หมดฉันหงุดหงิด
เร็วมาก
มาแล้วโนทาม
มา
และแล้ววันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Goose Goose Duck ใน part ที่ 6 นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่อง Lightkung เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย